สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ช่องของเอกวัตลำเพลิน Official นะครับ อ๋อร้านขายเครื่องสำอางนี่เอง
พระเอกนั่นแหละพระเอกเป็นพระเอกกัน
เอาเพราะนะ เพราะนะ เพราะนะ ผลงานเขียนของ ตันเอกตันครับ
นี่พระเอกได้พระเอก
ตัน ซื้อตั๋ว
คู่มันนี่ประชุม
ซื้ออะไรหรือยัง
ประชุมมันคนกลางเต็นท์เหรอเธอเป็นนายจ้างกลางเต็นท์แม่นบ่เธอก็ต้อง
โมสิกลาง
แม่นหลาสิไปฟังนี่ล่ะ
คุ้มน้ำ
ก็สิกลางเอง
ต้องให้กลางเองเดี๋ยวนี้
กลางเองวะล่ะ
อุ้ยอ้วนขึ้นเนาะ
ต้องให้กลางเองแล้วเดี๋ยวนี้
จริงไหมล่ะอ้วนขึ้นอีกแล้วเหรอ ไม่ผอมลงเลยเหรอ
เธอต้องมากลางเองอุ๊ยอยู่หางตาแม่
แม่หรือพ่อถามดู พ่อวะสัน
ของตัวของแซ่
แต่ของเมื่อยเหรอสิ
ใกล้แม่น้ำอีกแล้วนี่มือนี้
มือนี้ไก่น้อง
ใกล้น้องอีกแล้วนะวันเนี้ย
ห้ามไหลนะคะ
ห้ามไหลนะ
ไก่น้องเห็นว่าแม่บอกว่าล่ำซูมือนะล่ำไก่น้องน้ำเนี่ย
เห็นในกลุ่มบอ
อ๋อห้ามไรห้าม
มือนี้ใกล้น้องน้ำห้ามไหล มือนี้ก็ใกล้อีกแล้วนี่
ล่ำไก่น้อง
เออ
มาล่ำหามไหลเอกก็เหมือนกันห้ามไหล
ไม่ไหลเลยไม่ไหลเลย เทเลย
เอามันหมุน
เออ เออ เพลงใหม่แล้วเตี๋ย
อ่า เออ ว่ามันลืมแล้ว ฮะคือไผก่อนลูก มิสเตอร์ดีน แม่ขายสวยด้วยลูกแม่ไม่ได้ขายขำ
โอ้ย
ฮะ
แต่งอ่ะอย่าว่าเขาสิเอกนะ
ก็สวยสวยแหละขาย
ไม่สนใจเขา
ที่ซื้ออย่าง
ไม่สนใจเขาเลย เขาโกรธแล้วนะ
ตลอดเลย ฮะล้างงานเครื่องสำอางล้างห่างพี่น้อง
เมา กินบ่ กินเอาขนมบ่เอาตีคนตา กินเอากินเล็ก มานะพี่เรา
ถ้าได้หนึ่งมาแรง
พอกันได้สิเอาพอเอกไป
โอ้ยเบา
ก็ไม่หน่อย
ถ้าติดมาแรงก็ว่าสนาย
เอาหนึ่งมาแรงดีกว่าเอาหนึ่ง
เดินตามเราเหรอ
กันบอกนึกมาแรงก็บอกน้ำหลง
เอา
ถ้าติดมาแรง
ติดมาแรงอ่ะติดมาแรง
จ่ายให้ด้วย
ระหว่าง
ติดมาแรง
จ่ายให้
อ้าว เอกกับพี่วัดกลับมาเลยอ่ะพี่น้อง เฮ้ย
ไม่อยากเจอหน้าบอกเองเลย
ยังเกาะ
อยากเจอหน้าบอกเองเลย
ฮะ จะว่ายังข่อยบ่ได้ยิน
ช่วยลูกสาว ที่รักลูกสาวได้ติดมาแรง
อยากได้
ตัวลูกสอง จำได้ไหม อัดอยู่แน่นอนอยู่ครับผม
นี่ท่านอยู่โลกไหนเหรอพี่น้อง
สวัสดีครับ
ทางลงไป
ย่างเป็นระเบียบเด้อแถวเรื่องนึงเด้อพยาการลงเด้อ
ขาหนีบอยู่
นั่นนั่นนั่น ได้มีรถตู้บางไว้
ย่างไปย่างมาหยามัน
แล้วสิเขาเต้นแล้วพี่น้อง
ไปลูกไป
ใช่คนผู้ใต้อาจารย์
ใช่แล้ว
โอ้ยเราจะเข้าไกลตอนนี้
พูดกล้องพูดหักเออ
น่าคือพออยู่ดี โอเค
โอ้ลูกไส้แท้ๆคนนี้
แม่นครับ
เล่นดนตรีอะไร
อย่าได้พอดีมีได้หน่อยดิ มีอะไรได้กิน มี
มานั่ง พ่อ
ไม่แล้วเมื่อวันไม่แล้ว
พ่อชิตา
ไปจิตตามมาแม่ มาเล่นมาคอดมา โอ้ฮักฮักฮัก
นะ
มานั่งค่ะมานั่ง
เอาอีก เดี๋ยว
ฮักฮักฮักอะไร
การใช่น่ะ
เออเขามุมแล้ว มุมแดงมุมน้ำเงิน
นั่ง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 เบื่อนั่งนั่ง
เก๋พ่อแม่แม่
บอบอบอ
เก๋พ่อกันใช่
ของสูงของดีว่าเอามา
เออมาเอามาใส่บ่
ใส่ขาดหมดอ่ะ
โอ้ยบ่เอาเด้อที่พักสงกะลีปะนั่น
ของพ่อมันก็เริ่มจะอันนี้แล้วเด้
ของพ่อมันก็เริ่มจะขึ้นเริ่มมาเนี่ย
บอ จะมาลงคนกัน
ครับตัวจะเริ่มรีบเลย
เดี๋ยวเมื่อสีสะเกต
ยังอยู่
เอาขาดาง
โตนั้นรีบ
มันร้อน
เอาแบบเป็นหัว
ต้นนี้ยังเปื่อยก็สูงเกือบ
บอ
พ่อกันใช่สอนหลานลง
เพลงอะไร
ฟังอะไรเหรอแม่
เพลงยังสาวลำตะคอง สาวลำตะคอง
เอสี
นอนนานเพื่อน
ทอดจะได้
เจ๊เป็นปีดีเด้
เออไปปีมามานั่งสาวลำตะคองมา
ไปสอนลูกไง
มาถอด
โอ้ยคนจะคิดบอกว่า
เพลงใหม่แล้วเหรอ จะร้องเพลงใหม่เหรอ
นั่งไหมขนาด
ไป
เอาเจ้ามุมบนของมุมล่าง
กันบ่ได้หรอก
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนฉากก่อน
เออ
เอาไปปีเกินเกิน
เออ
ไอ้สอนไปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วผู้ใดสอนไปเดี๋ยวนี้
สอนแม่แม่ไม่เคยลองแม่จิลองตามลูกเด้อ
เอาแม่ลองมาดิ
แม่รัก
ต้องเปิดเนื้อเบิ่งเด้แม่
ตัวกันเมื่อคุณแอปเปิลเนี่ยบักเขือเทศ
กี่ไม่ได้เลยก็ลองไป
ไอ้ก้อยบอก
แม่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 
ก้อยลองเพลง ก้อยลองเอา ก้อยก้อยชาลีลอง
โอนให้เจบี้นะ ให้เจบี้นะเจบี้ลูกนึง
นี่
บอกว่ายังไง
ซ้อมเพลงใหม่แล้วพี่น้อง
หนูยังไม่แจ้งแล้ว
ของมากคนเนาะ ตายแล้วนี่ตายแล้ว ตายแล้ว
เอ๊ะป๊อปแปมนี่ได้ลองมวน
ไปซื้อก็ได้
ป๊อปแป๊มเป็นยางมากระเสียอยู่
แต่คู่เวทที่เราบลอด
แต่นี่ว่าเรา
ไอ้ป้าให้ ไอ้ป้าให้หักข้างบ่ สร้างบ่แน่
สูงสูงแม่
น่าจะเป็นแบบนี้
เออ
ลาสร้างบ่สนสิแนะนำฟังลำตะคองจอนน้อง
โตเกียวไม่เอานะ
น่าจะเป็นประมาณนี้
เออ
แองจี้มันบ่ฮอดพี่
ก็เห็นหนังเคียงพ่นสีรถมา
มันเป็นน้ำหอมแม่นบ่
ซ้อมเพลงใหม่นะพี่น้องรอฟัง วันนี้น้องอาจจะมีเพลงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอฟังรอชมคลิปนะครับ
แล้วไอ้เลย แล้วที่ไอ้บ่มา อยู่ลำตะคอง คันแล้วคันเล่า